ลัคนามีน งานในเดือนนี้จะได้เดินทางไกล หรือได้เดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ต้องไปเจรจาติดต่อสื่อสาร หรือต้องรอการเดินทางมาของคนที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือได้เดินทางแล้วจะเจอผู้ชายได้รับคำแนะนำดีๆ สามารถปรึกษาหรือช่วยเราในเรื่องงานของเราให้สำเร็จก็ได้ ในเดือนนี้การงานจะเด่น จะมีงานเข้ามาให้ทำตลอดทั้งเดือน การงานจะมั่นคง มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ให้ระวังเกี่ยวกับบริวาร หรือคนรอบข้าง จะนำความทุกข์ใจ กังวลใจ หรือคนนอกนำปัญหาหนักอกหนักใจมาให้ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน จะมีปัญหาให้แก้ไข หรือต้องคอยมาแก้ไขปัญหาจากคนรอบข้าง หรือบริวารของเราก็ได้ อยากให้ลัคนามีนหมั่นในการกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงาน หรือที่บ้านพักที่อยู่ด้วย ก็อยากให้ลองทำแล้วการงานจะกลับมาเด่นอีกครั้งหนึ่ง และจะทำให้ปัญหากวนใจเล็กๆน้อยๆผ่านไปได้ เจ้าที่เจ้าทางท่านเมตตาลัคนามีน หรือลัคนามีนมีโอกาส ก็อยากให้ไปทำบุญปล่อยกบ และอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร จะทำให้ปัญหาต่างๆผ่านไปได้ง่ายขึ้น การเงินในเดือนนี้ การเงินจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีลูกค้าเข้ามาซื้อทั้งรายใหม่และรายเก่า ถือว่าการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ลัคนามีนท่านใดเคยมีปัญหา อุปสรรคเรื่องการเงินในเดือนก่อนหน้านี้ ปัญหาในเดือนนี้จะเบาขึ้น จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิง หรือเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้ งานที่ทำเสริมขึ้นมา จะทำให้มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ลัคนามีนต้องทำ เพราะตอนนี้มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรติดตามมา ไม่ว่าเป็นรูปแบบดวงวิญญาณ เพื่อนมนุษย์ คนรอบข้าง หรือคนในครอบครัว หรือวิญญาณเด็กที่บางท่านอาจจะไปเคยยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งนี้ ผลของกรรมนี้จะทำให้ลัคนามีนมีการติดขัดเรื่องการเงิน เงินหมุนไม่ค่อยทัน หรือมีปัญหาเรื่องเงินเก็บเงินไม่อยู่ ได้มาเท่าไหร่ก็หมด ต่อให้มีงานเข้ามา ค้าขายก็ดี แต่ไม่มีเงินเก็บ หรือปลดหนี้ปลดสินไม่หมดสักที อยากแนะนำลัคนามีนได้ไปทำบุญ สะเดาะเคราะห์ ทำสังฆทาน ปล่อยกบ หรือร่วมบุญปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ และอยากให้สวดมนต์ทุกวัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ดวงวิญญาณที่ติดตามมา ถ้าทำตามนี้การเงินจะดีขึ้น เริ่มหมุนเวียนเงินได้ดี รวมถึงการเงินจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ความรักในเดือนนี้จะมีความรักที่ดีต่อกัน มีเรื่องดีๆเข้ามา บางคู่จะคลอดลูกในเดือนนี้ ก็จะคลอดออกมาปลอดภัยทั้งแม่และลูก หรือบางคู่จะได้เดินทางไปฮันนีมูน ได้ไปเที่ยวกับคู่ครอง หรือบางท่านจะมีเวลาให้กันมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น จะได้โชคลาภจากคู่ครองของเรา ได้เงินมาเป็นก้อน แต่ก็ต้องระวัง มีเรื่องให้ชาวลัคนามีนจะมีปัญหาเข้ามา จะเป็นทุกขลาภ ได้เสียเงินกับคู่ครองของเรา หรือเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่ายา หรือให้ระวังเจอเรื่องไม่ดี ถูกขโมย ข้าวของหาย เสียเงินเสียทองไม่ใช่เหตุก็ได้ ระวังการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ผ่าตัด อุบัติเหตุของตัวเราหรือคู่ของเราด้วย สำหรับคนโสดในเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล จะเจอคนเข้ามาจีบ หรือเราไปแอบชอบเขา รวมถึงสำหรับบางท่านที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์จะเปิดตัวคบกันเป็นแฟนในเดือนนี้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเรา หรือคนข้างกาย รวมถึงจะตัดสินใจทำอะไร ก็พยายามมีสติรอบคอบ ระวังการถูกหลอกให้เสียเงินด้วย สุขภาพของลัคนามีนในเดือนนี้ ระวังการเจ็บป่วย ปวดเมื่อยตามตัว ตามเส้นเอ็นต่างๆ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา รวมถึงระวังเกี่ยวกับระบบสายตา ถ้ามีเวลาอยากให้ไปทำบุญถวายสังฆทานชุดยา ปล่อยกบ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นครับ ไพ่สรุปต้องการบอกอะไร อยากให้ลัคนามีนเร่งการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน ปล่อยสัตว์ เป็นไปได้ไปซื้อปลาหน้าเขียง ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลาช่อน หรือกบ ตรงนี้จะได้บุญมากๆ รวมถึงได้ร่วมบุญปล่อยสัตว์ชีวิตสัตว์ใหญ่ ผลบุญตรงนี้จะช่วยลัคนามีนผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่กำลังเจออยู่ และอยากให้ลัคนามีน ได้สวดมนต์ทุกวัน ได้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร วิญญาณต่างๆที่ติดตามมา ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณเด็กที่เราเคยมีกรรมเกี่ยวกับการทำแท้ง แล้วหลังจากนี้ลัคนามีนจะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้ว การทำความดีอยู่ในศีลในธรรม จะช่วยให้ลัคนามีนไม่หลงผิด หลงทางกับเป้าหมาย แนะนำให้ลองทำดู แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และก็อยากให้ขยันในการสร้างบุญ เลี่ยงการสร้างวาระกรรมเพิ่ม จะทำให้ลัคนามีนถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แต่ก็ขอบอกไว้อย่างว่า แรงบุญแรงกรรมแต่ละท่านไม่เท่ากัน บางท่านก็ได้มาไม่เท่ากันเหมือนกัน ขอบารมีพ่อปู่พระประแดงอวยพร ให้ลัคนามีนทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จครับ